กราบสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล วันนี้มาดูป้ากอบข้าวนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ โอ้ ป้าสวัสดีครับ
จ้า หวัดดี หวัดดีหวัดดี
ป้า โอ้ ตากข้าว กำลังกอบข้าวเลยเนาะป้า
กำลังเก็บ
นี่ ป้าตากกี่แดดนี่
โอ้ แดดร้อนๆ อย่างนี้ สองแดด สามแดด สองแดด
สอง เอาเต็มที่ แดดที่ 3 ก็เก็บได้เลยเนาะป้าเนาะ
เอาไปสีบ้างเลย
มันเป็นไง เอาไปสี เม็ดงามไหมข้าวสาร
งาม
กำลังดีเลย
กำลังดี ป้าสีข้าวกล้องมา ตัวแดงสีข้าวกล้องมา โอ้ สีข้าวกล้อง ข้าวใหม่ สีมา
โอ้ แต่พูดถึงไอ้ข้าวใหม่ ข้าวมะลิกับข้าวกล้องนี่ป้า หุงไอ้เตาถ่านเราหอมนะ
อร่อย
เห็นที่เขาพูดกันนะ เห็นที่เขาพูดกันว่า โอ้ ข้าวดังมันอร่อย ใส่เกลือ โรยเกลือนิดๆ ว่ะ เป็นไงลูก เป็นไง มาวะ มาวะ นี่มาใกล้วะ ดูเด้อพี่น้อง นี่วิถีเกษตรชาวนาเรา เกษตรกรมาแบบบ้านๆ เรา ตากคงตากข้าวทยอยเก็บไปเรื่อย นี่ดูไปเรื่อย ผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อย เดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยวอีกพี่น้อง โอ้ ได้สามอุ้ม สาม สี่ สี่อุ้มหรือห้าอุ้มป่ะ
ห้าอุ้ม
อุ้มใหญ่ 25 ใช่ไหม
ใช่ เต็มเลย <laughs> เต็มเลย
อุ้ม 25 ก็แห้งไปประมาณก็เหลืออยู่ประมาณ 24 กระสอบ สอบปานใหญ่แล้วนะ
เลยเก็บ
ไอ้ฟ้าฝนนี่ก็ ไอ้บางคนก็ตากข้าวก็จนเห็นนะ โอ้ยเนาะ แต่เขาว่าป้ามันไปทางนู่นเลย ทางห้วยลาดเลยนะ ฝนนี่ ถูกฝนนี่เขาว่าไปทางนู่น
โอ้ย วันก่อนหนูป้า
นั่นน่ะแหละ
เก็บตรงนู่น ฝน
โอ้ย เห็น
แดง โอ้ย รีบเก็บ
โอ้ มันมืดไล่ไปนู่นเลย
ยกมือไอ้วันลอยกระทงด้วย
นั่นแหละป้า
ถ้าฝนตกมา ไอ้งานลอยกระทงเขาก็ด่าเด้อ เทวดาเอ้ย ไม่รู้เวลาเนี่ย คนทำนาก็จะด่าเอาเด้อ ว่าแบบนี้
โอ้ ไอ้
ตกอะไรไปทางนู่น ตกไปทางนู่น แล้วก็พอวันหลังมา เมื่อวานว่าตกไปด้านนู่น เออ ดีแล้วแหละ เอาเราไม่เปียก
ไอ้ข้าวนาปีเราด้วยเนาะ กว่าจะเห็นเม็ดเห็นอะไรเนาะ จนว่า โอ้ จนพวกเขาว่ากันพูดกันจนมาจนไม่รู้เวลาเนาะ ประมาณนี้
เนาะ ไม่รู้เวลาเขาตากข้าวตาก ใช่ ไอ้เวลาเขาต้องการนี่ไม่ตกมาเลย
โอ้ ไอ้ตอน ไอ้ช่วงเราไอ้ไถหว่านนี่แหละ นั่งมอง ลุงสวัสดีครับ <laughs> โอ้ เดินจุ้ยเลยเนาะ <laughs> โอ้ย เนี่ยดู ด้วยชาบูว่าเขามา เขาสามารถจะยืน
จักเข้ามา
ต่อ
ก็มาสะกิดเอา เขาพูดนี่
เขามาจะก้อยขยก ยกขาไหน ขยกไหนดู นั่นแหละขยก ว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาฝาก
จำได้ จำได้นั่นแหละ เพราะว่าหมานะมันมีภาษานะ จำได้
จนว่าพวกหมาโคงนาอย่างงี้หลังอานมันไม่เคยกัดคน
แต่ที่กัด
ไอ้ที่กัดไอ้คือไอ้ตาลอกแลกลอกแลก ไอ้หูตั้งๆ ไอ้ตกๆ เนี่ยระวังเด้อ
หูตั้งตาลุกๆ
เออ ไอ้ตาลอกแลกลอกแลกเนี่ย แต่อย่างงี้มา มันเห็นมายืนมอง เออ
เอาอย่างนี้
เอานั่น อันนั้น โอ้ อันนั้นตรวจงานนั่น ไปสำรวจอะไรอีกนั่น
กินอันนั้น ไปกินไอ้ตั๊กตู
อ๋อ
ตั๊กตู
โอ้โห โอ้ พากันไล่เก็บงานเก็บอะไรตอนนี้รถอายุทางทุ่งเราหมดแล้วเนาะ ก็เหลืออยู่ไม่กี่เจ้าเองทางทุ่ง นั่นลงไปทางไอ้สวัสดีลูกรัง
เหลือเยอะไหมทางนู้น
ก็เหลือเจาะเอาป่ะ คือเจ้านั้นเบิ่งเจ้านี่บ้าง เออ เราต้องขยันกระโดดไปเรื่อยอะ จนก็ยังว่านะ ถ้าผมไม่อยากพูดนะ ไอ้เรื่องพวกเขา เขาบริหาร เขาบริหารไม่แตกต่างกับผมไง ตอนผม โอ้ ผมอยู่รถเนาะ ผมไม่ได้บริหารอย่างนี้หรอก
ได้ทำนาด้วยไหม
ไม่ได้ทำหรอกป่ะ ซื้อข้าวกิน สบายใจกว่า นาก็เอาแต่เงิน มันสู้เงินไม่ไหว เอาเงินมาลงทุน ลงปลา ลงอะไรป่ะ ดีกว่าไงป่ะ
มันจะไม่มีคนทำแล้ว ทำไปนี่รุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่มีใครทำเป็นเลย
ไอ้แต่ก่อนเขาเอาไร่ละถุงก็ทำอยู่ พอทำไปก็กระโดดเหมือนกบเลย จากไร่ละถุงเป็นเงินแล้วแต่นี่
เป็นเงิน
แต่ผม โอ้ย
นี่ก็ดีทำนาเจ้าของนี่
มันไม่ไหวป่ะ
นาเจ้าของทำไป
แต่ก่อนก็ทำอยู่ ทำตามไปแล้วมันยากไปหมด ไหนจะสวนหนึ่งกลับมาเดี๋ยวมีงานสีกับมันไปก็กลับมาต้อง โอ้ มันหลายอย่างไงป้า เลยก็อยู่แค่สามคนไง ปุ๋ยหนึ่งกินจนลืมนะป้า ผมไปซื้อไอ้เนี่ยมะลิหักท่อนมา
โอ้ย เด็กน้อยทุกวันเขาไม่ค่อยทำหรอก ทำหรอก บางคนก็พ่อแม่แจกนาให้ก็ขายไปเลย
แต่
สารกิน
แต่อย่างไอ้ที่นาแม่ผมไม่ได้อยู่เยอะเนาะ ไอ้ยอดนู้นนี่นะ เออ แล้วไม่อยากพูดไปเรื่อยๆ มันก็หมดแล้ว เหลือแต่ไว้ที่ทำกินทำสวนปลูกผักอะไรไป มีบ่อปลาสองบ่อก็หมุนเวียนกันเอา
เลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงปลาอะไรด้วย
ปลานิลกับปลาดุกรัสเซียครับ หมดไปสองรุ่นแล้วป้า อันนี้รุ่นที่ 3 ไอ้ตัวน้อยนี่ยังไม่ใหญ่
ขายไหนล่ะ
ฮะ
ขายที่ไหนล่ะ
ขายตามหมู่บ้านแล้วเขาจะสั่งไง
เขาสั่ง
เขาสั่ง 2 โล 3 โล บางคนก็ เขาก็รับ ส่งเขาโล 60 ถ้าทำขี้ให้เขาพร้อมก็บอกเขาเอาเท่าไหร่ โลละ 70
ทำให้เขาพร้อม
ครับ ทำขี้ก็พร้อม แต่ตลาดนี่คือเขาทำขี้ เขาก็ส่งโล 60
จ้ะ
แต่ผมบวกค่าน้ำมันไป ขอจาก 10 บาทไป ก็ไก่ก็นี่ก็ใหญ่ไม่ทันแล้วไก่บ้านผม
ช่วงนี้เขาก็หาซื้อแล้วไก่
เขาหาไว้ เดี๋ยวเขาพวกเขาอบไก่ก็บ้านมีไก่ไหม ก็ถามผมไปเรื่อยเนาะป้าเนาะ ถ้ามีก็ตัวโลกว่าๆ นี่ก็ 170 180 แล้วแต่เขาจะสั่ง ให้แม่ถอน ผมก็เอาไปส่ง เครื่องในก็ทำให้เขาเรียบร้อยหมด ก็หาให้แม่เองนี่แหละ คือแกไปไหนไม่อยากแกไปไหน คือหางานเบาๆ ให้แกทำเอา หลังจนค่อมหมดแล้วนะ แม่ผมเดินยากละ
อายุแกเท่าไหร่ล่ะ
70 เท่าไหร่ไม่รู้ดอกว่า เพราะ 70 กว่า พ่อก็ไม่แข็งแรงดอก ตั้งแต่เลี้ยงควายถูกรถกระบะชนรถไถเนี่ย คอหักหมด โอ้ ดีแล้วว่าแกไม่เป็นอะไรก็ดีอะ
ดีแล้ว แกไม่เป็นอะไรมาก
ได้อยู่กับลูกหลานเขา นี่ก็คิดถึงแต่หลานเขา กราบสวัสดีครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่ครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล สวัสดีครับ